สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม ARTIST ขว้างมะม่วงนะครับแล้วก็ในวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับ iPad แล้วก็แอป ibisPaint ของเรา และวันนี้เราก็จะมาวาด Fall Guys กันอีกแล้วนะครับผมนะ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่หนังนะครับเป็นอนิเมะนะก็ก็คือ Fall Guys บวกอนิเมะก็คือเอาอนิเมะหลายๆเรื่องมารวมร่างเป็น Fall Guys นะครับผมอ่ะมากันที่ตัวแรกนะครับผมกับทันจิโร่บวกกับ Fall Guys นะฮะก็รวมๆกันไปเลยนะฮะดึง character จากการ์ตูนมารวมกับ Fall Guys ก็ดึงทรงผมบ้างเสื้อผ้าบ้างติ่งหูรอยแผลอะไรเงี้ยมันจะชัดเจนมันจะดึงเอกลักษณ์ของการ์ตูนมารวมกับ Fall Guys ได้อย่างชัดเจนมากนะครับเออดูไกลๆก็จะเป็นทันจิโร่นะฮะน่ารักดีนะครับผมก็ วิธีในการวาดเนี่ยนะครับผมก็วาดวงกลมสองวงเลยฮะแล้วก็ขีดเส้นต่อกันเป็นเหมือนทรงกระบอกนะฮะสังเกตจากรูป Fall Guys ตรงข้างๆนะฮะผม ใส่รูปไปแล้วนะครับก็ลองดูเองนะฮะก็ง่ายมาก ทีนี้เรื่องการลงสีนะฮะ คือมันจะยากตรงการจับสีตรงตัวมันนะเพราะว่าในการ์ตูนน่ะสีตัวละครมันจะเป็นสีครีมถ้าสังเกตนะเป็นอนิเมะนะที่เป็นคนปกติจะเป็นสีครีมแต่ว่าทีนี้เป็น Fall Guys ถ้ามันลงสีเนื้อมันจะแปลกๆนะฮะเพราะว่าหน้ามันขาวนะเราก็เลยต้องเลือกสีนะซึ่งต้องเลือกเองนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้มีเทคนิคในการเลือกอะไรเลยนะครับผมนะก็เสร็จแล้วนะครับแบบสมบูรณ์ มากันที่ตัวที่สองนะครับผมกับมิโดริยะอิซึคุบวก Fall Guys จากเรื่อง My Hero Academia นะครับผมนะซึ่งเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าเขียวเกือบทั้งตัวเลยนะครับผมก็เลยจัดสีผิวให้มันสีเขียวไปเลยนะครับอ่ะก็เท่ดีนะครับคือต้องบอกก่อนว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะเรื่อง My Hero อ่ะอันนี้เราตัดเรื่องตัวละครออกไปเลยนะฮะเรามาดูที่การ์ตูนกันแล้วตอนนี้ <laughs> คือมันเหมือนผมได้ย้อนกลับไปดูดราก้อนบอลนะฮะก็คือ อ่ะมันเป็นการ์ตูนบู๊แหละนะฮะมันเป็นการ์ตูนต่อสู้คล้ายๆกันเลยแต่ว่ามันดูมีเนื้อเรื่องมีอะไรซับซ้อนมากกว่าดราก้อนบอลนิดหน่อยนะฮะ คือดราก้อนบอลเนี่ยภาค Z มันก็จะมีเนื้อเรื่องอะไรซับซ้อนเยอะอยู่แล้วนะในสมัยนั้นมันอาจจะสนุกมากแต่สมัยนี้คนอาจจะไม่อินแล้วนะสำหรับดราก้อนบอลนะครับถึงจะมีภาคใหม่ภาคซูเปอร์แล้วก็ตามซึ่งภาคซูเปอร์ไม่ใช่ซัปเปอร์ภาคซูเปอร์เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ค่อยดีนะฮะคือยังไงเดี๋ยวก็ลองไปดูกันเอาเองนะครับผมนะอืม ก็เสร็จไปแล้วนะครับผมกับมิโดริยะบวก Fall Guys ก็เสร็จสิ้นแบบสมบูรณ์สมบูรณ์แบบมากๆด้วยมีสายฟ้านะฮะ มากันที่ตัวต่อไปนะครับผมกับซุนโกคูในดราก้อนบอลนะครับผมนะก็เมื่อกี้พูดถึงไว้เยอะเลยนะฮะดราก้อนบอลอ่ะก็จัดมาซะเลยนะกับซุนโกคูซึ่งภาพนี้วาดไวมากนะครับไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วเพราะว่าเทคนิคอะไรมันน้อยนะครับแบบลงเงาอ่อนเงาแข็งอะไรนิดหน่อยเองนะฮะ คือเงาอ่อนจะน้อยมากเงาแข็งจะเยอะนะฮะคือ ไอภาพก่อนๆน่ะผมใช้อ่าอะไรบรัชแบบแกไฟก็คือเงาคล้ายๆสนิมอะไรอย่างนี้นะอาจจะนานคือทีนี้มันก็เลยไวนะครับผมลงสีแบบอนิเมะก็จะเลยจะไวมากนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับกับ background สีเขียวซึ่งมันจะทำให้ภาพดูเด่นเพราะว่าสีคู่ตรงข้ามมันช่วยนะครับคู่ตรงข้ามนะ ในเมื่อผมวาดการ์ตูนในตำนานอย่างดราก้อนบอลมาในนี้แล้วก็ถ้าไม่วาดวันพีซมันก็กระไรอยู่นะครับท่านผู้ชมก็จัดมาเลยครับกับพระเอกอย่างลูฟี่หมวกฟางของเรานะฮะเป็นการ์ตูนในตำนานมากถึงยังจะไม่จบก็ตามนะฮะอาจจะจบใน ห้าหก ปีนะอาจารย์บอก <laughs> อ่าก็ไม่รู้จะจบยังไงนะครับผมอ่าทีนี้เรื่องเทคนิคการวาดก็เหมือนกับทุกภาพเลยฮะก็คืออ่าลงเงาแข็งเงาอ่อนลงแสงแบบแสงแข็งแสงอ่อนนะฮะผมแล้วก็แค่นั้นฮะลงสีตามโทนนะฮะแล้วก็พื้นหลังเป็นสีคู่ตรงข้ามแค่นั้นนะครับผมนะอ่ะนี่นะก็เสร็จแล้วอ่านี้ผมเอาฮาฮาคิมาใส่ด้วยนะฮะอ่าฮาคิเกราะนะครับผมเป็นภาค New World แล้วนะฮะก็จบไปแล้วนะครับผมกับการวาดตัวอนิเมะเป็น Fall Guys นะครับผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Artist ขว้างมะม่วงนะครับผมก็พิมพ์ Artist เป็นภาษาอังกฤษขว้างมะม่วงเป็นภาษาไทยนะครับผมก็บ๊ายบายนะครับผมสู่หนึ่งล้าน Subscriber นะครับผมนะบ๊ายบาย